สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำหมูกรอบนะคะ วิธีทำหมูกรอบ หมูเราก็ล้างมาแล้วเนาะ รอน้ำเดือด พอน้ำเดือดแล้วก็จะใส่เกลือไปเนาะนิดนึง หลังจากที่เราต้มเสร็จเนาะเราเอามาจิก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 หรือจะเอาซ้อน หรือจะเอาส้อมจิกก็ได้นะคะ พอเราจิกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้น้ำมันมันไหลออก พอเราจิกเสร็จเราก็จะทาเกลือลงไปเนาะ เกลือไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่ากลัวมันเค็ม เราทาเกลือเสร็จเราก็จะราดน้ำส้มลงไปพี่น้อง พอสักพักเราก็จะเอาไป พอหลังจากนั้นสาวลาวก็จะเอามาอบเนาะ อบเพื่อมันไล่น้ำมันออก ไล่น้ำมันออกให้หนังมันกรอบนะพี่น้อง เราก็รอให้เครื่องอบเขาอบเขารีดน้ำมันออกก่อนนะคะ มันก็จะกรอบเหลืองค่ะ พอเสร็จแล้วหน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้พี่น้อง เหลืองน่าทานน่ากิน เหลืองกรอบ ที่สำคัญก็คือเขาจะไล่น้ำมันออกนะคะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะวันนี้มาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บเส้นเก่าเส้นเก่าเส้นเดิมเวลาเดิม วันนี้สาวลาวก็มาทำหมูกรอบค่ะ หมูกรอบและส้มตำผักข้างเคียงของเราก็มี ขนมจีนเส้นเหนียวนุ่มผักกาด สลัดกรอบมะเขือ ข้าวโพดค่ะ มาชิมกันเลย พี่น้องเอ้ย ส้มตำโรยกระถินแต่เช้าเนาะ อืม อืม มื้อนี้ก็เป็นมื้อว่างเนาะ สาวลาวก็เลยมาอัดอยู่ข้างในบ้าน เพราะเขาเสียงเพิ่นจุดประทัด อืม กรอบในใจพี่น้องเอ้ย กรอบในใจกับเผ็ดในใจอีกมาเนี่ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาซิมกับสาว อืม มื้อนี้ก็เป็นมื้อไหว้ ของ คนจีนนะพี่น้อง เพิ่นไหว้กันตั้งแต่เช้านะ มาเด้อมาเด้อ อืม อืม ไปธุระเมื่อวานบ่ได้อัดคลิปพี่น้อง มายั่วๆ อืม เดี๋ยว นี่ที่บ้าน อืม เวลาเราอบนะพี่น้องมันก็จะไล่น้ำมันออกเราบ่ต้องทอดเราใส่เครื่องอบเลย กรอบและสีก็สวยเหมือนกัน กรอบเก็บเลยพี่น้อง อืม เผ็ดได้ใจ รสชาติก็คือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย มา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  อืม ตำเองก็เผ็ดเอง คือเก่าฮะ อืม สำหรับคลิปนี้สาวลาวพาแซ่บก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสาวลาวด้วยนะคะ บ๊ายบาย